สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ vitaday water นะครับตัวนี้เป็นวิตามินซีแล้วก็เป็นรสใหม่นะครับคือรสพีชนะครับก่อนกินเราอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้เขาเขียนว่าเป็นน้ำบริโภค เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ศูนย์สามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับชอบมากเขียนละเอียดมากแล้วก็เป็นน้ำพีชจากน้ำพีชเข้มข้นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นรสชาติพีชแล้วก็วิตามินซี ศูนย์จุดศูนย์สองห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นวิตามินซีนำเข้าจาก ยู เค ยู เค ก็คือประเทศอังกฤษนะครับแต่พี่อันไม่เข้าใจอ่ะคือผลไม้ที่เป็นวิตามินซีในประเทศไทยมันมีเยอะมากนะครับทำไมไม่ใช้วิตามินซีของประเทศไทยฮะมันได้แหล่งธรรมชาติมากกว่าด้วยเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับเขาเขียนว่ามันเป็นวิตามินซีนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของไทย อาร์ ดี ไอ นะครับ อาร์ ดี ไอ ก็คือหมายความว่าในปริมาณแต่ละวันนะครับเขาจะว่าให้เราควรบริโภควิตามินซีเพียงเท่านี้เท่านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาให้มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชิมรสชาติกันดีกว่า แกะก่อน เฮ้ยหอมหอมคือถ้าเกิดไม่บอกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่อันจะไม่เชื่อนะครับพี่อันว่า บอกว่าพี่อัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็เชื่อนะเพราะว่ากลิ่นของที่มันเป็นน้ำพีชเนี่ยหอมมากกลิ่นพีชหอมมากยอมรับยอมรับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับสีก็ เหมือนกับตัวอื่นนะครับก็คือนะครับสีน้ำเปล่าครับตัวนี้เป็นสีน้ำเปล่าไม่มีอะไรใสๆแบบน้ำเปล่าเลยคราวนี้มาชิมรสชาติ เดี๋ยว อืมได้อยู่ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างแรกคือหนึ่งกลิ่นพีชเขาหอมยอมรับ แต่พอกินรสชาตินะครับมันจะได้เป็นรสพีชแบบไม่มีรสหวานนะครับเพราะว่าที่มันกินเข้าไปเนี่ยไม่มีรสหวานนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราดูส่วนประกอบมันก็ไม่มีน้ำตาลนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ชอบกินหวานแบบพี่อั้นนะครับเฮ้ยอันนี้คือคำตอบของเรานะครับเราชอบมากแต่ถ้าเกิดใครชอบกินหวานนะครับคุณจะไม่ชอบเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรสพีชแต่ไม่มีรสหวานนะครับโอเคทำได้ดีกลิ่นดีแล้วรสชาตินะครับก็เหมาะสำหรับคนที่พวกสายรักษาสุขภาพแล้วก็ไม่ชอบกินหวานแบบพี่อั้นนะครับโอเคก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับโอเคครับแล้วขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ